หลังไปฉีดต้นไม้นู่นไป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง NANNI TOBOO อีกแล้วนะเพื่อนกลับมาอีกครั้งกับคลิปของแนนนะคะใครที่ยังไม่กดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดข้างล่างนี้ก่อนนะคะเอาแหละเพื่อนๆวันนี้แนนมี plan ที่จะมาแกล้งคนในครอบครัวแนนนั่นเองก็คือพี่ชายแนนนั่นเองนะเพื่อนๆเออหลายๆคลิปอาจจะเห็นแนนแกล้งแฟนแต่วันนี้แนนขอเปลี่ยนมาเป็นแกล้งคนในครอบครัวบ้างนะคะก็คือแนนอะ สังเกตว่าพี่แนนแม่งแบบรักรถมากอะทุกคนแบบว่า
Okay.
ล้างรถแบบเช็ดใหม่เอี่ยมอ่องขัดล้อขัดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบเห็นแล้วมันไส้อะเพื่อนๆคือแบบว่าอยากจะเอาสเปรย์ไปฉีดอีกเหลือเกินนะก็คือวันนี้แนนซื้อสเปรย์มานะเพื่อนอันนี้เป็นสเปรย์หิมะนะคะที่แนนซื้อมาในร้านยี่สิบบาทนะทุกคนก็คือแนนจะเอาสเปรย์ตัวเนี้ยไปฉีดใส่รถพี่นะเออดูซิว่ามันจะโมโหมากหรือเปล่านะเพราะปกติก็คือแบบว่าล้างรถขัดละเอียดเลยแล้วเวลาแนนจะยืมรถมอเตอร์ไซค์พี่ไปไหนนะก็คือแบบห่วงแบบว่าเออขับดีๆนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้แนนก็แบบหมั่นไส้จะเอาสเปรย์เนี่ยไปฉีดใส่รถพี่ซะเลยนะเพื่อนๆโอเคแล้วเดี๋ยวแนนไปตั้งกล้องก่อนนะคะแล้วก็เรามารอดูกันว่า
Okay.
พี่จะหัวร้อนแค่ไหนนะเพื่อน มันแน่งานนี้ <laughs> ไปกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เอามอไซค์มาจอดตรงนี้แล้วนะเออแล้วเดี๋ยวแนนจะเพ้นลาย ดูสิว่าเราจะเอาสเปรย์เนี่ยฉีดเป็นอะไรได้บ้างนะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะทำให้รถแบบสกปรกที่สุดนะทุกคน
Oh no!
นี่นะมันเป็นสีม่วงนะสีที่แนนชอบเลยนะแต่ว่าวันเนี้ย ก็ต้องกลายเป็นสีขาวทุกคน โอ้โห แบบว่าโอ้โหสุดยอด เปลี่ยนสีรถกันนะทุกคน เออ โหมันแบบว่า ดูทุกคน เป็นสี เป็นวิปครีมนะทุกคน โอ้เชิต เราฉีดนี้ด้วยนะทุกคนเป็นลาย ไฟหน้าด้วยนะทุกคน เอาให้แบบไม่เห็นเอาให้แบบไม่เห็นไฟสองทางไปเลย ตลับด้วยนะ หน้าปัด โอเคตอนนี้ก็แบบว่า รถสกปรกมากแล้วนะเพื่อนๆรถสกปรกมากแล้ว เพื่อนเดี๋ยวแนนจะเรียกพี่ ออกไปตลาดเลยนะ เจ๊
ฮะ
ไปซื้อของที่ตลาดให้หน่อย
ซื้ออะไร
ซื้อกับข้าวหิวข้าว
เออเออ
A few moments later.
เฮ้ย เอ้า ใครเอาโฟมมาเล่นเนี่ย
อะไร
ใครเอาโฟมมาเล่น
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ย
ไหน ของการ
สงกรานต์อะไรล่ะ เนี่ยเลอะหมดเลย โอ้
เออ อ้าวก็เห็นชอบล้างรถ
ไปแล้ว
ก็เห็นชอบล้างรถนี่
เออ เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวต้องได้ล้างรถใหม่อีกอ่ะ
อ้าวก็เห็นชอบล้างรถทุกวันไม่ใช่หรอ ก็เนี่ยฉีด ฉีดให้แบบว่าลองดูดิลองดูดีว่าถ้าเกิดรถสกปรกอ่ะจะทำยังไง ก็เห็นชอบล้างรถทุกวันรักรถอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราจะเข่าขับไปไหนไปตลาดก็แบบ ทำเป็นงกแบบว่าระวังนะขับระวังนะไม่ให้ขับบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยหมั่นไส้แล้วก็เลยลองมาฉีดดู
Okay.
ไม่ต้องเล่นนะที่หลังอ่ะ
เออ
เล่นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเสียเวลาล้างรถอีก
อืม
เล่นก็ ที่หลังไปฉีดต้นไม้นู่นไป
ฉีดต้นไม้
ฉีดเหมือนคริสต์มาสนู่นไป ฉีดต้นไม้นู่น
ฉีดอะไรเหรอต้นไม้ไม่ฉีดหรอก เออ ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเธอก็ล้างใหม่ดิ
ไหนเอาอะไรมาฉีด
สเปรย์
ไหนเราดูดิสเปรย์อะไร
สเปรย์หิมะเออแป๊บนึง เนี่ยสเปรย์
เนี่ย
เออ เอาเนี้ยแหละฉีด
โอ้ เรื่องเรื่องเลยทีหลังอย่าทำอีกนะทำไมต้องฟังอย่างนี้ด้วยวะ
อ้าวก็เห็นรักสะอาด
แม่ อะไรมาเล่นก็
ก็เห็น
ไม่รู้เรื่องเหมือนเด็กเลยทีหลังมึงไปฉีดรถตัวเองไปไม่ต้องมาฉีดรถกู
เองไปไม่ต้องมาฉีดรถกู
ทำไมอ่ะ
ไป
ก็จะฉีดเนี่ยทำไมอ่ะ
ไปเปิดฝาไปฉีดรถตัวเองไป
ไม่เอาฉีดมานี่ไงเนี่ยฉีด
ไหนลองมานี่ดิ
อะไร
เดี๋ยวเราจะเอาไปฉีดรถตัวเองบ้าง
เฮ้ยอย่า อย่าพึ่ง ทุกคนทุกคนว่าจะเอาไปฉีดรถตัวเองเดี๋ยวเราต้องรีบไปห้ามก่อนนะ ทุกคนวันนี้แนนก็มีเกมสนุกๆมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะนั่นก็คือเกม Jungle Delight นั่นเองนะคะการเล่นก็ง่ายๆมากเลยนะคะเพื่อนๆเพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปในเกมนะคะแล้วก็จับคู่ผลไม้นะคะให้เหมือนกันนะคะก็จะลุ้นรับโบนัสแตกกระจายอะทุกคนเล่นง่ายมากๆแล้วก็สนุกด้วยนะคะถ้าเกิดใครสนใจที่จะสมัครเล่นเกมก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ แอท ไซน์ เอ็ม เอ x x เก้า นะคะ ย้ำนะคะ S I M A X X เก้า นะคะ ก็อย่าลืมบอกนะคะว่ามาจากช่องแนนนะคะ ก็จะได้รับโบนัสสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกยูทเลยนะคะ เช่นเพื่อนๆฝาก หนึ่งพัน บาทก็จะได้รับ สองร้อย บาท นอกจากนี้นะคะ ทางเว็บนี้ยังมีเกมให้เล่นสนุกๆอีกมากมาย มากกว่าพันเกมเลย
Okay.
แถมเว็บนี้นะคะยังสามารถหารายได้จากการแนะนำของเพื่อนด้วยนะคะ สูงสุดที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของยอดเล่นเกมของเพื่อนนะคะ
Okay.
ก็ถือได้ว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวนะคะ ยิ่งแนะนำเพื่อนเยอะ เราก็ยิ่งได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะคะ ถ้าเกิดใครที่สนใจสมัครก็อย่าลืมแอดไปที่ S I M A X X เก้า แอดไปเยอะๆนะ อย่าพลาดความสนุกแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เราไปดูคลิปกันต่อเลยจ้า เฮ้ยทำอะไร ล้อเล่นเราแอบถ่ายอยู่แล้วตั้งกล้องถ่าย
ลองดูเนี่ยฉีดบ้างดิ
อย่า
เนี่ย
อย่า เอามา เอามา
นี่ไง ฉีดบ้างไง
เฮ้ย มันคนละอย่างกันป้ามอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งเนี่ย ต้องเสียเวลาเช็ดอีก
เป็นไงอ่ะรู้สึกกันดิ
บอกว่าทำคลิปแกล้งไง What the fuck? บอกว่าทำคลิปแกล้งเนี่ยอันนี้แกล้งเล่นๆนะเนี่ย เห็นว่าชอบล้างรถอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแกล้ง
เออดูข่าวพล สมน้ำหน้า
แอบแอบตั้งกล้องไว้ไม่รู้ไง ฮะ
ไม่รู้
เราไปซื้อของตลาดให้กินด้วย ไม่ต้องเสียเวลาทำความสะอาดอีก ทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องมารับกรรม พี่แม่งฉีดรถแน่นะ เราต้องมาเช็ดนะทุกคน เดี๋ยวมันจะเป็นคราบนะ
Okay.
อืม ถึงมันจะเป็นสเปรย์หิมะก็เถอะ แต่ว่าเราต้องรีบเช็ดนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่า เอ่อ น้ำยาจะมีอันตรายต่อสีของรถหรือเปล่านะคะ เช็ดให้สะอาด เฮ้ย ไม่น่าแกล้งเลย เขียมมากจ้า อุ๊ย คือกระจกด้านไปเลยทุกคน จากเงากลายเป็นแบบสีขาวเลยอ่ะ เราต้องทุบน้ำเช็ดนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ดีกว่าเนาะ ไม่แกล้งแล้วทีหลัง โอเค ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์ กดไลค์ กด subscribe ให้ช่องแนนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย